อิหยังเอ็ดโซอิหยังเอ็ดโซ โอ้โห บินบนแล้วนะ แตกไปดิ เอฟสามเบาๆครับ ไป มึงไปอีกไป มานี่ ไปเซ โอ้ยจะเกี่ยวไฟนี่แหละ มานี่เออ เมกาว่าไง เมกา โอ้ย โอ้ยก็เกิดมาได้ครับเม สวัสดีครับอยู่กับผม 14K นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่น Kriknak ครับ ด้วงครับด้วงปรับมาใหม่ครับ skill สอง เพิ่มดูดเลือดเข้ามาใน skill สอง ทุกคนไปลองกันได้ออกของกัน แบบนี้นะครับโดนกับจอลอยครับพลังแฝงกับตายเกิด เบสิกเบสิกครับแบบนี้
An ally has been defeated.
ฟาร์มไปก่อนนะครับ นี่นะต้องขึ้นไปแล้ว อิหยังเอ็ดโซอิหยังเอ็ดโซ โอ้โห บินบนแล้วนะ แตกไปดิ เอฟสามเบาๆครับ จิวเสียนก็เจ็บนะ โอ้ลืมมึง โอ้มังกรตีก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย
Ally has been defeated.
เอาทางเข้าเลยครับดวงไอ้ตัวเกม อิหยัง อีหยัง อีหยังอีหยังอีหยัง เอสซู อย่าห้าวให้มาก อืม แนะนำอัพสองนำนะครับแพทใหม่ ดูดเลือดแบบ ไปการให้ผมว่าติด ติดแถบแบบนี้ ดึกดักเสียไปซะเลยเนาะ ไม่มันขายากครับจิวเซีย ผมสิลองพวกมึง อืมเสียพริกมารอบหน้าไม่รอดแล้วนะไอ้หนู ใช่อยากลองดาเมจ เอาหน่อยเอาหน่อยเอสซูเอาหน่อย เกียร์เปื่อนเฮาบ่ มาหมอบแม่น มาหมอบแม่นมาหมอบ โอ้ยเห็นแกเขายืนนิ่งเลยหิวอย่างเดียวนะซุมนี้บ่ได้บ่ได้ ผมมาดวงกลับมาครับทุกคน การกลับมาของดวงเลยเลยนะ ต้องไปซอยเพื่อนละ อัพสองนำครับผมแนะนำเลยดวงแพทนี่ แตก
Your team has destroyed a tower.
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเมียนติ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ หันมาที่ละ
An ally has
เอาดึกที่ละครับ อู้เหลือเหลือสอง
Double kill.
หาหน้าที่ชีวิตคิวครับ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวผมจะลองเบิดวาลิน จะตาย อู้ยโดนบนโดน เดี๋ยวลองสกิลหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวรออันตีครับ สิเฮ็ดสู่ฟัง รออันตีครับสิเฮ็ดสู่ฟัง มาต่อเลือดซ้ำนี่เลยเอสูต่อให้
A tower. An ally has been defeated.
อยู่ไสน้อเอสู
An ally has been defeated.
ปลาตัวเองบ่ต้องฟาร์มนะครับ เมื่อกี้เห็นเอโซแบบแบบ เยี่ยมมากก็ได้ โอ้โหตัวละชุดครับทุกคน
Legendary.
มันเกินไปแล้วดวงตัวนี้ อืมบ่ให้ฟาร์มเลยเอโซ คือตีมันบ่ได้วะ อื้อ ตายยาก
An enemy has
ไปแล้วจ้า เบิดจ้อย โอ้ บ่ได้นำเลย อืม ติดปีกก็ได้นะ อื้อหือ ถึงจะดาว
Legendary.
อืม ผมว่าต้องไปเอาของแล้ว
You have defeated an enemy.
โย มาหลายแท้ละสหาย
Double kill.
มาหลายแท้ละสหาย
Bloodbath.
วาเรนว่าไงเพื่อน ขอพร้อมเลยอะฟอเรน ถ่ายอยู่บ่ของดาบใหญ่ก็ทัน
An ally has been defeated.
โอ้โห เบิดของแบบ
Dominating.
ช้ากว่าผู้นิดหน่อยหนึ่งผมว่า อื้อหือ เดี๋ยวถ้ามึงได้ดาบใหญ่ครับบัดนี้ ได้แล้ว เบิ่งมันสิแรงส่ำใด มาไปมาทาง อื้อหือ อันนี้คูไปหนึ่งช็อต
Double kill.
มันต้องมาเคลียร์นะ อื้อหือ ดาบใหญ่ ข้าง โอ้โห เบิ่งพระเอกสิไปนะ
An ally has been defeated.
เบิ่งพระเอกสิไป มานี่ ไปเซ โอ้ย จักเกี่ยวไผนี่แหละ มานี่ เออ เมกาว่าไง เมกา โอ้ย โอ้ยก็เกิดเอาว่าได้ครับเมกา พอเล่นฉ่ำอยู่นะ
Your team has destroyed a tower.
ถอยก่อนเลยผม บ่อยู่แล้ว คล้องก่อนละ
An ally has been defeated.
อุ้ยเสียเขี้ยวแล้วบน
Been defeated.
อืม รีเลือดก่อนครับ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โหเสียสวย
Dominating.
เกือบเฮียง โอ้โหเกือบเฮียงครับเมื่อกี้นี่ เสียโหดอยู่นะสเต็ป โอ้โหบ่ตาย เขี้ยวรับป้อมได้สองเม็ดพุ่นนะ โอ้ผมหาก็หูเลยนี่ เลือดมวยออกนะครับ เอาจบแล้ว โอ้ยมันขนาดครับดวงเพชรนี่ จังแมนคิวไปจากโตครับ โอ้ ดาเมจหาสิบเอ็ดครับ โอ้โห สุดจัด เมกาครับ โอ้โหนะครับ ยี่สิบเก้าคิวครับ โอ้ยเกือบหวดสามสิบ ดาเมจหาสิบเอ็ด โอ้โห ไล่ขาในทุกตัวครับดวง แนะนำเป็นอัพสองนำนะครับ แพทใหม่นะ ลองเล่นมึงนะครับทุกคน อืมผมจำแหละ บัฟมานี่แบบโคตรแรงเลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็จะเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว